โอเคเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ เอฟ ซี อีซูซุเซลส์ปุ้ยเดี๋ยวพี่เชิญอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมยืนฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อจัดตาบุรี
นี่พี่จัดนะครับพี่จัดอยู่โคกสลุงพี่ช่วยให้บริการเป็นไงบ้างครับพี่
ครับ โอ้ให้บริการเยี่ยมเลยครับว่า
เยี่ยมนะ <laughs> โปรโมชั่นเป็นไงพี่
โอ้สุดๆไปเลย
ดีนะ
ครับ
เห็นว่าดูดูมาหลายเจ้าเหมือนกันไหม
ครับครับ
ก็เปรียบเทียบหลายเจ้าเนาะก็เซลส์ปุ้ยก็จริงๆใช้เงินดาวแปดหมื่นนะครับใช้เงินดาวแปดหมื่นจริงๆเราทำดาวสองแสน
ครับ
มีส่วนลดอยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
นะครับมาช่วยดาวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับนี่เคสตัวอย่างเลยนะครับอาชีพนะครับ ขนส่งนะครับหรือทำอาชีพอะไรก็ได้นะครับก็สามารถออกรถอีซูได้นะครับ confirm ไหมพี่
ครับ confirm ครับ
confirm ขอบคุณมากครับทำไมถึงเลือกใช้ตัว
ใช่ครับ
FRR ครับพี่
เพราะว่าบางทีมันเข้าสวนไงถ้าแรงน้อยมันไปไปไม่สุดไง
ไปไม่สุดแล้วเห็นว่าบรรทุกเยอะด้วย
อ่า ครับเพราะว่า
นะครับบรรทุกประมาณสัก
ต้องใช้เอ่อต้องใช้แรงหลายบางทีขึ้นมอขึ้นเก้ยหรือว่ากำลังรถได้มันก็ไปสะดวกไง
สิบตัน อืม มันก็ไปสะดวกก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวลองเพราะแต่ก่อนใช้รถอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะครับเดี๋ยวลองออกอีซูดูว่ามันประหยัดน้ำมันไหมเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะครับตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
โอวิ่งบรรทุกส่งปุ๋ยขี้ไก่
อ่าปุ๋ยมูลไก่
ครับ
นะครับขนส่งทั่วประเทศไหมพี่
ก็โดยโซนโซนภาคอีสาน
โซนภาคอีสานอ๋อหมายถึงว่าพี่ทำปุ๋ยขี้ไก่เป็นกระสอบกระสอบอะเนาะ
ครับใช่ใช่
ถ้ามี เอฟ ซี สนใจสามารถสอบถามได้ไหมพี่ราคา
อ๋อได้ได้
อ่านะครับเดี๋ยวสอบสอบถามได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ปุ๋ยมูลไก่
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ปุ๋ยมันเคมีมันแพงเนาะ
ครับครับ
อันนี้มีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
มีครับ
ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
สองเก้าศูนย์ศูนย์
สองเก้าศูนย์ศูนย์ ติดต่อได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาขี้ไก่
อ่าครับ
มูลไก่นะครับราคาประหยัด
ครับ
ถ้ามาจาก เอฟ ซี ปุ้ยนี่ส่วนลดเยอะนะพี่นะ
อ่าครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ โอเคครับ